เฮ้ยเกิดขึ้นไวมาก
ทอง
ฉันขอจับคุณ
จับผิดคนแล้วล่ะค่ะ
ไม่ผิดคนหรอกครับ
คำสั่งก็คือคำสั่ง
เอาไปเลยค่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ๊ยทำไมมันมืดแบบนี้เนี่ยใครทำอะไรเนี่ยออกไปอยู่นี่นะ
โอ๊ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะคุณ
โอ๊ย เออ คุณ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันไม่เป็นอะไรค่ะ คุณคะคุณพอจะเห็นหน้าคนที่เอาหม้อเนี่ยมาคว่ำหัวฉันไหมคะ
โอ้ยไม่เห็นหรอกค่ะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นไวมากฉันไม่ทันได้มองเลยค่ะ
เจ็บใจนะอย่าให้ฉันจับได้นะฉันไม่ปล่อยไปแน่
ได้แล้วค่ะผัดไทยของคุณนี่ค่ะสามสิบบาทนะคะ
ค่ะ เฮ้ย ทองทำไมถึงมีทองอยู่ในกระเป๋าฉันได้อะ
เออคุณคะ มีอะไรหรือเปล่าคะทำไมคุณทำหน้าแบบนั้นอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ ค่าผัดไทย นี่ค่ะสี่สิบบาทไม่ต้องทอนนะคะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณจะไปไหน
ฉันขอจับคุณข้อหาลักทรัพย์ผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ฮะลักทรัพย์ ฉันว่าพวกคุณสองคนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วค่ะฉันเนี่ยไม่ได้ไปขโมยของใครมาเลยนะคะ
อย่าทำเป็นไขสื่อเลยครับ เพราะร้านทองเวลาดีแจ้งพวกเรามาว่าคุณนั่นแหละครับที่เป็นคนขโมยสร้อยทองและเงินเขาไป ยอมรับสารภาพแล้วก็มอบตัวซะเถอะครับ
ทำไมฉันต้องยอมรับด้วยคะในเมื่อฉันเนี่ยไม่ได้ขโมยของใครมาสักหน่อยและร้านทองเวลาดีที่คุณพูดเนี่ยฉันก็ไม่รู้จักด้วยและก็ไม่เคยไปฉันว่าพวกคุณสองคนเนี่ยจับผิดคนแล้วล่ะค่ะ
ไม่ผิดคนหรอกครับ เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นหน้าคุณเต็มๆ
งั้นฉันขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยสิคะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเนี่ยมันปลอมตัวเป็นฉัน
เออ
ว่าไงล่ะคะเอามาสิฉันขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
ฉันคงให้คุณดูไม่ได้หรอกนะคะเพราะมันเป็นความลับของเจ้าหน้าที่ทางที่ดีอ่ะคุณยอมรับมาเลยดีกว่านะคะว่าคุณเป็นคนขโมยสร้อยทองและเงินพวกนั้นไปจริงๆถ้าไม่อย่างนั้นเราจะจัดการคุณขั้นเด็ดขาดนะคะ
นี่ฉันก็บอกไปแล้วไงคะว่าฉันเนี่ยไม่ได้ขโมยไปเป็นตำรวจภาษาอะไรเนี่ยทำไมถึงไม่รู้ว่าโจรตัวจริงมันเป็นใครฉันว่าพวกคุณสองคนเนี่ยควรไปพิจารณาตัวเองใหม่ซะนะ
คุณจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะค่ะ คำสั่งก็คือคำสั่ง ฉันขอค้นกระเป๋าคุณหน่อยนะคะ
อ๋อ ไม่ค่ะฉันไม่อนุญาตให้คุณเนี่ยมาค้นกระเป๋าของฉันเด็ดขาด
ที่คุณไม่ให้เราค้นกระเป๋าเนี่ยเพราะคุณมีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่าคะ ทำตามที่เราบอกเถอะค่ะอย่าให้ถึงขั้นต้องใช้กำลังเลย
ฉันก็บอกแล้วไงคะว่าไม่ก็คือไม่สิฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะ
เอากระเป๋าของคุณมาให้ผมเดี๋ยวนี้ครับ เอามาสิ
ฉันไม่ให้คนอ่ะฉันบอกไงว่าฉันไม่ได้เอาไปฉันพูดจริงๆนะคะคุณ
เอามาครับ
เชื่อฉันสิโอ๊ย
คุณหนีไปไหนไม่ได้หรอกค่ะถ้าคุณไม่ได้ทำจริงๆอ่ะ
ใช่ครับถ้าคุณให้พวกเราค้นกระเป๋าแล้วไม่เจอหลักฐานคุณก็จะได้เป็นคนบริสุทธิ์ไง
เออคุณคะเป็นพยานให้ฉันหน่อยได้ไหมคะว่าฉันเนี่ยไม่ได้เอาไป คือตำรวจสองคนเนี้ยเขาบอกว่าฉันเนี่ยขโมยทองไปค่ะเป็นพยานให้ฉันหน่อยนะนะฉันไหว้แล้วค่ะคุณ
ได้ค่ะ คุณตำรวจคะค้นตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะเจอหลักฐานแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยคุณตำรวจปล่อยนะอย่าเอากระเป๋าฉันไปเอาขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ย นี่เลยอะ
นี่ไงสร้อยทองและเงินที่คุณขโมยมาหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ปฏิเสธไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ
เออคุณตำรวจคะฉันไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะคะและฉันไม่รู้ค่ะว่าทองเนี่ยมันมาอยู่ในกระเป๋าของฉันได้ไงฉันสาบานได้นะคะฉันไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ
ในเมื่อของพวกนี้ไม่ใช่ของของคุณทำไมไม่แจ้งความล่ะครับคุณจะเก็บไว้ทำไม หรือว่า
ตอนแรกฉันกะจะแจ้งตำรวจค่ะแต่ว่าพวกคุณเนี่ยดันมาเห็นซะก่อนฉันก็เลยไม่ทันได้แจ้งแต่ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะฉันพูดความจริงค่ะเชื่อฉันนะคะ
เดี๋ยวก็รู้ครับ ว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนขโมยมาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเอาของพวกนี้ไปตรวจสอบลายนิ้วมือ ยังไงก็ฝากทางนี้ด้วยนะผู้กองแนน
รับทราบค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนสิคะคุณตำรวจคุณจะไปไหนอะเอากระเป๋าฉันขึ้นมาก่อนกลับมาก่อนสิคะคุณตำรวจ
คุณกำลังจะบอกว่าคุณไม่ได้ขโมยมาแต่คุณไม่รู้ว่าสร้อยเส้นนี้มันอยู่ในกระเป๋าคุณยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือว่าฉันตกใจที่โดนใส่ร้ายว่าเป็นคนขโมยฉันก็เลยพูดอะไรไม่ถูกอะค่ะ
โกหก จริงๆแล้วที่คุณไม่คืนเงินและทองพวกนั้นไปเพราะว่าคุณเนี่ยอยากได้มาต่างหากล่ะ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจผู้หญิงคนเนี้ยเขาใส่ร้ายฉันค่ะฉันไม่ได้เอาของใครมาเป็นของตัวเองแบบนั้นเลยนะคะฉันพูดจริงๆค่ะ
งั้นเหรอคะแล้วคุณเนี่ยขโมยเงินฉันไปทำไม
คุณรู้ได้ไงอะว่าฉันขโมยเงินของคุณไป
ก็คุณเนี่ยทิ้งหลักฐานไว้ไงล่ะคะ โอ้ยช้อนมันร่วงอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ โอ้ยซุ่มซ่ามจริงอะไรวะเนี่ยฮะ โอ้ยช้อนก็ได้บะเฮ้ยเนาะ อืม อุ้ยเปื้อนแล้วด้วยอ่ะ เอ่อคุณลูกค้าคะพอดีว่าช้อนส้อมที่ร้านเหลือคู่เดียวค่ะแถมไม่พอตกพื้นแล้วก็เปื้อนแล้วด้วยค่ะ
เอ่อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันเนี่ยก็ไปกินผัดไทยที่บ้านอยู่ดีไว้ค่อยล้างก็ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากนะคะผัดไทยทั้งหมดสามสิบบาทค่ะ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะสี่สิบ
อ๋อนี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลูกค้า โอ้ย ลูกค้าประจำคนนี้ใจดีสุดๆไปเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เงินฉันไปไหนอะ น้อยต้องเป็นลูกค้าคนนั้นแน่ๆ ที่ฉันเคยบอกว่าใจดีเนี่ยต้องถอนคำพูดแล้วล่ะ อย่าคิดนะว่าแกเนี่ยจะขโมยเงินฉันไปง่ายๆ ขโมยเงินคนอื่นไม่พอเจอของมีค่าในกระเป๋าและยังไม่คืนเจ้าของอีกคุณนี่มันชั่วจริงเลย
แล้วคุณจะแน่ใจได้ไงว่าฉันเป็นคนขโมยไปบางทีมันอาจจะหายก่อนหน้านั้นก็ได้จริงไหม
เสียใจด้วยนะคะพอดีว่าวันนี้คุณเป็นลูกค้าคนแรกของฉันแต่ไม่พอเงินที่คุณขโมยไปเป็นเงินทอนที่ฉันเอาไว้ทอนลูกค้า คุณผิดก็ต้องว่าไปตามผิดค่ะไม่ต้องมาหาข้ออ้างเพราะมันฟังไม่ขึ้น
ฉันขอโทษนะคะฉันยอมรับก็ได้ค่ะฉันเป็นคนขโมยเงินของคุณไปจริงๆแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะฉันขอโทษ
เอาคำขอโทษของคุณเนี่ยกองไว้ตรงนั้นแหละค่ะฉันไม่รับ ผิดยังไงก็ต้องโดนจับค่ะไม่งั้นจะมีกฎหมายไว้ทำไมล่ะ คุณตำรวจคะ จับผู้หญิงคนนี้ไปเลยค่ะ
ค่ะ
โอ๊ยนี่คุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะปล่อยฉันด้วยค่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะฉันก็ขอโทษไปเลยต้องการอะไรจากฉันอีก
คนทำผิดก็ต้องได้รับโทษ ถึงแม้สิ่งที่คุณทำลงไปอ่ะ มันไม่ร้ายแรงถึงแก่ชีวิต แต่คุณก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นคำขอโทษแค่นี้มันไม่สามารถชดเชยกับสิ่งที่คุณทำผิดได้หรอกนะ
ไอ้ปล่อยฉันสิไม่ไปอ่ะโอ๊ย
นี่ครับทองคุณ ผมเอามาคืน
เฮ้ย
อ๋อฉันลืมบอกไปเรื่องขโมยทองนั่นน่ะไม่มีจริงหรอก ฉันกับคุณตำรวจเนี่ยวางแผนเพื่อจับขโมยต่างหากล่ะ
แกทำแบบนี้กับฉันได้ไงอ่ะแล้วแกจะเสียใจที่ทำแบบนี้
เอาไปเลยค่ะ
ครับ
เฮ้ยปล่อยฉันดีๆนะปล่อยฉันคุณตำรวจฝากไว้ก่อนเถอะปล่อยฉันนะโอ๊ยปล่อยทีนี้นะคะ
มาครับ